จะเป็นอย่างไรถ้าชุนลีปะทะกับวูฟเวอรีน สวัสดีค่ะ ก่อนรับชม ช่วยกดกระดิ่งกดแชร์ให้น้องหน่อยนะคะ ในห้วงอวกาศอันไกลโพ้น ยานอวกาศมนุษย์ต่างดาวลำหนึ่งกำลังแล่นผ่านระบบสุริยะของเรา เมื่อพวกมันตรวจพบสัญญาณชีพที่ผิดปกติบนดาวเคราะห์ดวงสีน้ำเงินที่เรียกว่าโลก บนพื้นผิวโลก ในป่าดงดิบอันลึกลับชุนลี นักรบสาวผู้เก่งกาจจากเผ่าโบราณกำลังฝึกฝนวิชากังฟูของเธออยู่ เมื่อจู่ๆ เธอก็ได้ยินเสียงกรีดร้องอันน่าสยดสยอง ชุนลีรีบวิ่งไปยังต้นเสียงและพบกลุ่มชาวบ้านที่กำลังถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัว เธอไม่ลังเลที่จะเข้าต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตต่างดาวเหล่านั้นด้วยทักษะการต่อสู้ที่เหนือชั้นของเธอ ในขณะเดียวกันในเมืองอันวุ่นวาย วูฟเวอรีน มนุษย์กลายพันธุ์ผู้โดดเดี่ยว กำลังตามล่าหาผู้ที่รับผิดชอบต่อการหายตัวไปของเพื่อนของเขา เมื่อเขาได้ยินข่าวเกี่ยวกับการลักพาตัวของมนุษย์ต่างดาว เขาก็รู้ว่าเขาต้องเข้าไปแทรกแซง ชุนลีและวูฟเวอรีนพบกันในป่าระหว่างการตามล่ามนุษย์ต่างดาว ทั้งสองต่างคิดว่าเป็นผู้ร้ายจึงเข้าต่อสู้กัน เมื่อไม่มีใครแพ้ชนะ ทั้งสองก็ได้รู้ว่ามีเป้าหมายเดียวกันคือช่วยเหลือผู้ที่ถูกลักพาตัว และกำจัดภัยคุกคามจากต่างดาว พวกเขาต้องร่วมมือกันเพื่อเอาชนะกองทัพมนุษย์ต่างดาวที่เหนือกว่าทั้งในด้านเทคโนโลยีและจำนวนจากป่าสู่เมือง พวกเขาต้องต่อสู้กับศัตรูที่ไม่รู้จักและเอาชนะอุปสรรคมากมาย ในที่สุดลีและวูฟเวอรีนก็สามารถช่วยเหลือผู้ที่ถูกลักพาตัวและกำจัดภัยคุกคามจากมนุษย์ต่างดาวได้ พวกเขากลายเป็นพันธมิตรตั้งแต่วันนั้น